จะเป็นยังไงเมื่อ Free Fire มีโหมดยิงแบบ FPS เฮ้ยทำเป็นเล่นไป Free Fire เกมโดดร่มเอาชีวิตรอดมีโหมด FPS ด้วยเหรอ ชื่อโหมดอะไรเนี่ย ห้องสมุดสุดระห่ำโหมดมุมมองบุคคลที่ 1 ถามจริง ห้องสมุดด้วยนะ คุณนะเนี่ยเหมือนเคยเห็นเกมไหนมาก่อน แต่เขาไม่น่าจะลอกหรอกใช่ไหม เกมระดับโลกอย่าง Free Fire จะไปลอกเกมอื่นได้ยังไง แต่ห้องสมุดเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันโหมดการเล่นแบบมุมมองบุคคลที่ 1 ในเกม Free Fire เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย เป้าหมายสู่ชัยชนะจำนวนการสังหารทั้งหมดของทีมถึง 60 โอเค 60 คิวเราชนะใช่ไหมครับ และใครคำมาต่อยอะไรเนี่ย จะไปซ้อมมวยที่ไหนพ่อหนุ่มต่อยยิกเลย เริ่มเกมมาเราก็จะอยู่ในมุมมองบุคคลที่ 1 แบบนี้เลยนะครับ มีหน้าร้านค้าให้เลือกอาวุธ ผมจะเล่นเป็นพาราฟลกับ MP40 ก่อนละกัน ขอซ้อมปืนลูดก่อนนะฮะ คือปืนเนี่ยเราซื้อได้เลยนะ อยากเล่นกระบอกไหนก็จิ้มได้เลย มันไม่ต้องใช้เงินซื้อ แต่ว่ายาเนี่ยไม่มีนะฮะ มาเริ่มเกม สับยิง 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 โอ้โดน snipe ได้ดิเพื่อน เล่น snipe ทางยาวใช่ไหมจัดให้มาผมเล่นบ้าง snipe คู่เลย เอดับซื้อได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยไม่เสียตังค์ เมื่อกี้ตัวไหนเล่นผมไว้ อุ้ยมีควันมองไม่เห็นอะ ยิงทะลุควันได้ไหม นี่ไง นี่ไง แตกหนึ่ง มาดิ ข้างบนเหรอแตกสอง ว่าไงหัวเป็ด เฮ้ยมันนะ snipe ทางยาว ดวลเพลินเลยแรงจัดสองนัดแตก นี่ครับ ยิงทะลุฐาน มาดิ หัวเป็ดเล็งอะไรเล็งอะไรฮะ เป่าฐานนี้ยันฐานนู้นน่ะด่านคุ้นมากเลยนะเนี่ยเหมือนเคยเล่นที่ไหนมาก่อน เฮ้ยไอ้นี่มันมาหน้าบ้าน อุ้ย ไอ้นี่แม่นเว้ย ไอ้กางเกงเหลืองเนี่ย นี่ไง <laughs> หัวลั่น ไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆก็ได้นะยืนที่ฐานก็เล็งได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองขึ้นชั้น2ดู นี่ไงขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมายิงตรงนี้ได้ต่อ นี่ไง นี่ไง จะดวลเหรอ เห็นยันฐานอ่ะ พอศัตรูตายปุ๊บมันจะ drop เลือดนะ นี่ไงลิงน้อย เล็งอะไร เล็งอะไร <laughs> โอ้เพื่อนเข้าไปยันหน้าบ้านอ่ะ ถอยมาเพื่อน เล็งอะไรฮะหัวลั่น นี่ยิงตะตุ่ม เฮ้ย เล่นระเบิดเหรอระเบิดเหรอระเบิดเหรอ ไงสับ scope เอดับในตำนานเล่นโหมดนี้มันนะเนี่ย ว่าไง ว่าไงวิไม่โดน ว่าไงเป็ดเหลือง ว่าไง <laughs> แล้วไม่เห็นผมได้ไงผมอยู่ข้างๆนี่ไงตอด นี่ไงตอดเอ้ยตัวเหลืองนี่ว่า อ๋อผมคิดว่าไม่เหลืองอย่างนี้ก็คือ ดักเกิดนานไม่ได้นะ เขาเกิดมาก็ติดเหลือง โดนชาร์จใกล้ ปืนเอดับมันไม่ไหวเดี๋ยวเราเล่นพาราฟอลบ้าง แรงนะโหมดนี้ เข้าไปดักซ้ายหน้าบ้าน กระดึบมา ปับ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 ว้ามันเห็น skin ปืนด้วยนะใส่ skin ไหนมาก็คือเห็นเป็นปากกระบอกปืนนะครับ ปับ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 ว้าแรงจัดเลย มาดีมาดี มาดีมาดีอุ้ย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 มาจริงเหรอครับ มาจริงเหรอครับแตกหนึ่งถอยแป๊บ มาดีเกงเหลือง มาดีเกงเหลือง นำหน่อยเพื่อนมันอยู่หน้าบ้านนะเต็มเลยเพื่อนดันเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราขออ้อมขวา สับหมดไม่สนลูกใคร49คะแนนแล้วเครื่องระเบิดไปไฟอินเดอะโฮ วิโดนนะ เฮ้ย ว่าไงเกงเหลือง ว่าไงเกงเหลือง นี่ Free Fire หรือวาโลเนี่ย เฮ้ย หลบไม่ทัน เดี๋ยวเปลี่ยนปืนใกล้เป็น MP40 ก่อน ดันเข้าไปใกล้ๆยิงใกล้ผมว่ามันกว่านะ มันบู๊ดิ ว่าไงลูฟี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวนหรอเส้นกระสุนเห็นเป็นสีม่วงๆเลยนะตาม skin ปืนใครอยากเห็นปืนชัดๆผมว่าโหมดนี้ช่วยได้ เฮ้ยตัวไกล มาดิสาว60แต้มชนะ สวยสวย เฮ้ยมันดีนะคุณผู้ชมมุมมองการเล่นมันแปลกตาดีอะ ไหนผมลองกดปักธงดิ นี่เห็นแค่เศษชายธง มองไม่เห็นธงเต็มๆแต่ว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะมองเห็นเราชัดอยู่นะฮะ เดี๋ยวต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับกำลังมันเลยรอบหนึ่งมาใช้เวลาสั้นมากเลยนะประมาณ5นาทีก็จบเกมแล้วนะครับเรียกได้ว่าเล่นเพลินๆตายและเกิดตายและเกิดเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นเป็น ลูกซองบ้าง เราจะเล่นซองยาวแมงป่องคู่กับพาราฟอลนะ อย่าลืมซื้อชิปอัปเกรดไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเขาแจกฟรี อยากเล่นอะไรก็กดมา เสียดายไม่มีพันยา ถ้าเกิดพันยาเกมมันน่าจะยืด ตายแล้วต้องเกิดใหม่เติมเลือด มาลุยกันเพื่อน เพื่อนไปทางตรง เราลงซ้ายแล้วกัน ลงใต้ดิน โอ้ นี่มันชั้นหนังสือหรือเปล่าเนี่ย ชั้นหนังสือหรือดินน้ำมัน ทำไมมันเป็นแผ่นๆแบบนี้ เกมระดับโลกทำไมกราฟิกเป็นแบบนี้ครับเนี่ย อ้อมขวามา ดันไปหน้าฐานเลย จ้าเอ๋ประตูนี้ ยืนนิ่งทำไมเพื่อน ลูกซองยัดไปเดี๋ยวรอบนี้เราขึ้นบนบ้าง เล่นปีกซ้าย สับยิง เอาฟันอะไรเพื่อน สับยิง ไม่ต้องแอบออกมา จะตายแล้วน่ะ นี่แน่ นี่แน่ ดวลได้นะทางยาวอ่ะ เหมือนตี้นี้เขาไม่ค่อยออกมาเลยนะ สงสัยจะรอตั้งรับอยู่ที่ฐาน ผมดันเลยแล้วกัน ยัดเข้ามาด้านหน้า ตอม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 หัวแตก ลาก่อย ตำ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  <laughs> อุ้ย มาซ้อนสองไอ้บ้าเอ้ยรีไม่ทัน ซองยาวโหมดนี่ผมว่ามันยิงมันกว่าเดิมนะ มันเห็นชัดดีอะ ระยะไกลก็ได้นะ สับยิง สับยิง เวลาสับแล้วเป้ามันดูดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองลากหัวคมๆดิ ลากหัวคมๆ หัวกระพือ เดี๋ยวเราไปจ่อใกล้ๆหน้าฐานเลย เพื่อน แตกหนึ่งเพื่อน หลังเกิดอะไรขึ้น มีคนเข้าเหรอ คุณนะเราอะตัวตึงอิด ไอคนนี้วิ่งอยู่คนเดียว ที่เหลือไปไหนหมดครับเนี่ย อยู่ฐานเหรอ โอ้โห เพื่อนเข้ายันนี่เลยเหรอ เล่นด้วยดิเพื่อน ล้างบางไปเลย จ่อยิงยันฐานเอายืนนิ่ง ยัดหมดแต่ไม่สนลูกใคร ตัวเหลืองเหรอ จุกหลบก่อน ตัวเหลือง <laughs> อุ้ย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 ยังรอดอยู่ เฮ้ยทำไมเก็บเลือดแล้วมันไม่เด้งอ่ะ แต่ skill โจตาเลือดเด้งอยู่นะ อุ้ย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 หลบแป๊บ จริงๆผมใส่ skill มาผิดด้วยนะเนี่ย โหมดนี้ไม่มีปั๊มยาแต่ว่าผมใส่แม็กซิมมานะครับ มันไม่มีประโยชน์ จริงๆต้องเปลี่ยนไปเป็นพวกลูน่าอะไรพวกนี้มันน่าจะยิงได้รัวขึ้นนะ มาดีดักยิงหน้าบ้านอะ บุกเข้าไปอย่าได้ถอยเพื่อน อย่าให้ได้เกิด ออกมาแตกอะ ตัวเหลืองก็ยิงอะอย่างเอาอะหิว หิวจัด53แล้วเพื่อนอีก7ตัว ยังไม่ได้เครื่องระเบิดเลยนี่หว่า ไฟเดอโฮโหเห็นเส้นชัดแจ๋ว เครื่องระเบิดแล้วก็ระดมยิงอ้าวแตก โดนระเบิดตุยอยู่นะ ดักตรงเนี้ยคะแนนเยอะดีสแนปยิงผ่านควัน แตก3ตัวเพื่อน เจ็บหนัก เพื่อนเข้าไปเลยเดี๋ยวให้กำลังใจอยู่ตรงเนี้ย ว่าไงตัวตึงอีดโดนอีกแล้วและตัวท้าย จะมาชาร์จเหรอ มาดิ สวย ทีมนี้เขาไม่ค่อยออกมาจากฐานเลยอ่ะสงสัยมีคนปลดออกแน่เลยเพื่อนที่เหลือเลยเล่นลำบากเลยนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคดีนะแปลกตาใครที่เติม skin แพงๆมาเนี่ยเห็นเส้นกระสุนเป็นสีชัดเจนเลยนะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้ ก็ลองแวะมาเล่นกันดูละกันนะครับโหมด Point Blank เอ้ย ไม่ใช่โหมด Free Fire FPS ไปเรียกโหมด Point Blank ได้ไงเขาไม่ได้ลอกหรอกเหมือนกันซะขนาดนี้